บางคืน ฟุตบอลไม่ได้เป็นแค่เกม แต่มันคือพลังที่พาเสียงเชียร์ทั้งเมืองให้ดังสะเทือน และค่ำคืนที่เอมิเรตส์สเตเดียมก็เป็นคืนแบบนั้นจริง ๆ เพราะอาร์เซนอลไม่ได้แค่ชนะ แต่พวกเขาขยี้คู่ปรับร่วมเมืองอย่างสเปอร์สแบบหมดรูป 4-1 ในเกมที่แฟนบอลรอคอยมาตลอดทั้งปี นอร์ทลอนดอนดาร์บี้วันนี้เราจะพาไปฟังทุกมุมของชัยชนะสุดเดือด รวมถึงคำพูดของมิเกล อาร์เตต้าที่ออกมายกย่องลูกทีมแบบไม่มีกั๊ก พร้อมเล่าโมเมนต์สำคัญของนักเตะที่เปล่งประกายที่สุดในค่ำคืนนี้ หลังจบเสียงนกหวีดสุดท้ายที่เอมิเรตส์ อาร์เตต้าแทบพูดด้วยรอยยิ้มไม่หาย เพราะลูกทีมของเขาเล่นกันได้สมบูรณ์แบบแทบทุกตำแหน่ง ก่อนถล่มสเปอร์สไปแบบสวยๆ 4-1 ประตูแรกมาจากเลอันโดร ทรอสซาที่ฉีกแนวรับไก่เดือยทองจนทีมขึ้นนำได้อย่างเฉียบคม และหลังจากนั้นเวทีทั้งหมดก็เป็นของชายที่ชื่อว่าเอเบเรชี เอเซ่เขากดแฮตทริกสุดโหด กลายเป็นนักเตะคนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ ที่ยิงแฮตทริกในนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ได้สำเร็จ อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์กับ BBC แบบชัดเจนว่า วันนี้คือวันที่พิเศษ เรารู้ดีว่ามันสำคัญกับแฟนบอลแค่ไหน และเด็กๆของเราทำให้ค่ำคืนนี้กลายเป็นวันที่สวยงามจริง ๆ เมื่อถามถึงฟอร์มของเอเซ่เขายิ่งชมไม่หยุด เขาคือนักเตะที่สร้างโมเมนต์วิเศษได้ตลอดเวลา ถ้าจะบอกว่าเขาน่าจะยิงได้ 4 หรือ 5 ประตูก็ไม่เกินจริงเลย เขาทำให้ทีมมีความสมดุลอย่างเหลือเชื่อ อาร์เซนอลควบคุมเกมแทบทั้งหมด สร้างโอกาสมากมายตั้งแต่ต้นเกม โดยเฉพาะลูกยิงของเดแคลนไรซ์ที่เกือบเป็นประตู อาร์เตต้าบอกว่าสิ่งที่สำคัญคือความอดทนในการเจาะระบบหลัง 5 ของสเปอร์ส ซึ่งทีมเตรียมมาดีและทุกคนทำได้ตามแผนเป๊ะ เขาย้ำด้วยว่านักเตะทุกคนที่ลงสนามทำงานอย่างยอดเยี่ยม พวกเขามีความเชื่อมั่น มีคุณภาพและคงเส้นคงวา แต่แม้จะชนะขาดแบบนี้ กุนซือสเปนิชก็ยังไม่หลุดโฟกัส พรีเมียร์ลีกไม่มีเกมง่าย ซีซั่นอย่างยาวไกล เราต้องดูเกมต่อเกม คืนนี้ขอให้เด็กๆ สนุกกับชัยชนะ จากนั้นเตรียมตัวเจอบาเยิร์นและไปเยือนเชลซี มันเป็นสัปดาห์ที่หนักมาก อาร์เตต้าปิดท้ายด้วยการชมทรอสซา มิเกล เมริโน รวมถึงปีเอโร อินคาปิเอ ทั้ง 3 คนเหลือเชื่อมาก พวกเขาเล่นได้หลายๆ ตำแหน่ง และทำหน้าที่แทนกาบริเอลได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่วินาทีแรก อาร์เซนอลไม่เพียงคว้าชัยในดาร์บี้แมตช์แต่พวกเขาส่งสัญญาณชัดเจนให้ทั้งลีกเห็นว่า นี่คือทีมที่กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ และยิ่งเล่นยิ่งแข็งแกร่ง แฟนๆ อาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณค่ะ